E A Sports. It's in the game.
โอเคนะครับนะเกริ่นก่อนแนวโน้มนะครับ แนวโน้ม นะ แนวโน้ม นะครับนะเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะห้านะสองเดี๋ยวบอกก่อน เม็ดแรกเนี่ย เออไม่ใช่เม็ดเอาเอาเม็ดไหนก่อนดีวะ อ่าอันนี้เป็นเม็ดที่ห้านะอันนี้เป็นเม็ดที่ห้านะ โอเคนะรู้กันรู้กันนี้ผมจะเรียกเม็ดห้าสี่สามสองหนึ่งว่ากันไป บอกทีเดียวเลยดีกว่านะเม็ดเม็ดห้าเนี่ยนะครับ กองหลังนะครับกองหลังตัวตัวต่ำสุดของเราเนี่ยไอตัว ซี บี เนี่ยนะครับนะ จะอยู่จะอยู่เหนือจะอยู่เหนือ อยู่เหนือเส้นกลางสนามขึ้นไปนะครับ นะเราจะเห็นได้ชัดก็ เอาเหี้ยลูกร้องเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ อ่ะต่อต่อ โอเค กองหลังเราอยู่อยู่เหนือเส้นกลางสนามนะครับนะ เทคติกนะอันนี้พูดพูดยาวๆไปเลยนะครับนะ เทคติกที่ควรใช้กับเม็ดห้าเนี่ยหนึ่งหนึ่งนะครับ เกมช้าต่อบอลสั้นนะครับ นะ เกมช้าเกมรุกเป็นต่อบอลสั้นนะครับเกมรับนะครับเกมรับเป็นแบบดักบอลนะครับนะ เพราะอะไรนะครับเพราะอะไรถ้าเผื่อเราเล่นเกมเร็วไปเนี่ยในตำแหน่งเม็ดนี้เนี่ย กองหลังเราดันสูงนะครับนะเราไปเล่นเกมเร็วแล้วเราโอกาสพลาดเนี่ยมันจะเยอะนะครับโอกาสพลาดจะมาเยอะ นะครับเราก็ต่อบอลช้านะครับ สูตรนี้สูตรนี้เป็นของจานฮาร์ดนะครับนะผมไม่เคยกดเม็ดห้าสักทีเหมือนกัน นะ เป็นสูตรของจานฮาร์ด จานฮาร์ดจะแม่นเก่งมากเรื่องเม็ดห้าเม็ดสี่กับเม็ดห้า เม็ดสี่กับเม็ดห้าคล้ายๆกันนะครับนะเม็ดสี่กับเม็ดห้าคล้ายๆกันนะผมพูดรวมไปเลยเม็ดสี่และเม็ดห้านะครับ นะจะเหมาะกับเกมช้านะครับ เกมรุกเป็นแบบส่งบอลนะครับเกมรับเป็นแบบดักบอลนะครับ นะ ลองดูนะครับนะได้ผลแน่นอนนะครับ ส่วนเกมไหนเป็นแบบไหน ไปฟังใน YouTube เอานะครับว่า เกมช้าปรับยังไงเกมรุกปรับแบบส่งบอลต่อบอลทำไงเกมรับปรับแบบดักบอลทำยังไง ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวสอนไปทีละอย่างใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบนะ นะเม็ดสี่เม็ดห้าเนี่ย ที่ให้ปรับแบบนี้เพราะว่ามันดันสูงอย่างที่ผมว่าแหละนะครับมันดันสูง แล้วถ้าเกิดเราไปเล่นเกมเร็วเนี่ยโอกาสเสียบอลเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนะโอกาสเสียบอลก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวบางบางยูเขาโพสให้ครับแป๊บนึง ต่อไปต่อไป ต่อไปนะครับเม็ดกลาง นะเม็ดกลางเม็ดกลาง เม็ดกลางเนี่ยครับกองหน้าเราจะอยู่ส่วนกองหน้ากองหลังจะอยู่ส่วนกองหลังนะพูดง่ายๆคือแยกกันไปนะครับนะ ตัวเม็ดกลางเนี่ยมันจะเหมาะ เหมาะสำหรับ เกมเกมรุกที่มีความหลากหลายนะครับนะเกมรุกที่มีความหลากหลายเช่นเกมรุกแบบแทงทะลุนะครับนะหรือโยนข้ามหัว ความเร็วเกมก็จะทำได้สูงมากขึ้นนะครับนะเป็นความเร็วปานกลางหรือสูงก็ได้นะครับจะเหมาะมากนะครับเพราะว่าเป็นการแบ่งโซนกันอย่างชัดเจนนะครับ การทำเกมรุกก็จะได้หลากหลายขึ้นนะครับ อ่า โอเค ต่อต่อต่อก่อน บักก้าเหรอบักก้าบักก้าเล่นไอ้หน้าขวาเอ้ยหน้าซ้าย นะบักก้าเล่นหน้าซ้ายหรือเอทีก็ได้ เอทีไม่ค่อย work เท่าไหร่วะหน้าซ้ายดีกว่า นะ ส่วนเม็ดเม็ดสองเนี่ยนะครับเม็ดสอง กองหน้าเนี่ยกองหน้าของเราเนี่ยตัวตัวหน้าต่ำเนี่ยจะไม่เหนืออยู่อยู่เหนือเส้นนะ อยู่เหนือเส้นนะเส้นกลางสนามหน่อยนึงนะครับนะ นะตัวตัวเม็ดสองเนี่ยนะแผนที่เหมาะกับเขาเนี่ย จะเป็นความเร็วเกมช้ากลางเร็วนะครับสามแบบเลยนะครับช้ากลางเร็วสามแบบเลยนะครับ เกมลุกนะเกมลุกในส่วนของเกมลุกเนี่ย นะจะปรับไปที่แทงทะลุหรือโยนข้ามหัวนะครับนะ เกมรับเนี่ยจะเป็นแบบ กดดันแบบประกบติดหรือดักบอลนะครับนะได้สองแบบเพราะว่าอะไรนะครับนะตัวเม็ดสองเนี่ยมันจะเหมาะกับการสวนกลับเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะ นะมันมันจะเหมาะ มันจะเหมาะกับการสวนกลับนะครับเพราะอะไรเหมาะกับการสวนกลับนะ กองหน้าและกองหลังของเราเนี่ยนะครับนะจะยืนอยู่ ประมาณว่ากองหน้าก็มาช่วยกองหลังแย่งบอลนะครับนะทั้งกองหน้ากองหลังช่วยกันแย่งปุ๊บพอพอแย่งได้ก็รีบวิ่งขึ้นหน้าช่วยกันทั้งหมดนะครับช่วยกันทั้งหมด โอกาสส่งบอลก็จะมีมากขึ้นนะครับการการลุกเนี่ยจะหลากหลายมากนะครับในในในตัวเม็ดสองเขาเนี่ยนะ แต่อาจจะไม่เท่าเม็ดกลางนะครับเม็ดกลางอาจจะหลากหลากหลายกว่านะครับนะแต่เม็ดสองก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับ ส่วนใครนะส่วนใครอยากแพ็คนะครับอยากแพ็คก็ตัวนี้นะครับ แพ็คสนาม นะ ผมผมไม่พูดแล้วกันปรับแพ็คปรับยังไงนะมึงลดมาให้หมดก็แพ็คแหละนะเขาเขาจะคิดอย่างนี้กัน นะ แต่อันนี้ผมบอกว่าถ้าเกิดจะเอาไปเป็นแบบ รับและลุกนะครับนะรับและลุก การปรับตัวเม็ดเม็ดแรกเนี่ยนะ จะได้แบบนะครับนะสองแบบก็คือว่า ในในความเร็วเกมเนี่ยได้ทั้งเกม เกมช้าถึงเกมปานกลางนะ ต่อบอลเนี่ยการต่อบอลจะได้ตั้งแต่เกม ไอ้ส่งบอลของเกมลุกเนี่ยจะได้แบบต่อบอลถึงถึงแทงทะลุนะครับนะถึงแทงทะลุ ส่วนเกมรับเนี่ยนะครับเกมรับจะเป็นแบบป้องกันโยนข้ามหัวและก็ดักบอลนะครับนะป้องกันการโยนข้ามหัวแล้วก็ดักบอล นะเม็ดแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ นะผมอยากอธิบายให้มันเข้าใจผมผมคิดคำพูดไม่ออก นะ พูดง่ายๆผม ฟังผมเข้าใจไหม นะน่าจะเข้าใจอยู่มั้งไม่เข้าใจก็ไม่รู้ นะน่าจะเข้าใจน่าจะเข้าใจ เข้าใจไหม